สะเทือนวงการขายของออนไลน์ เมื่อพ่อค้าคนหนึ่งทำการค้าขายผ่านระบบออนไลน์ถ่ายทอดสด โดยมีการค้าขายทั้งปลีกและส่ง รวมไปจนถึงการประมูล ซึ่งในบางครั้งสามารถทำราคาจากการประมูลได้ถึงหลักหมื่นบาท มีการขายตุ๊กตาตั้งแต่พวงกุญแจไปจนถึงตุ๊กตาน่ารักน่ารักหลากหลายสีสัน โดยในช่วงแรกๆนั้น หากดูผ่านไลฟ์สด หรือช่องทาง เฟซบุ๊ก บนโลกออนไลน์ จะเห็นการแต่งกายที่เป็นตัวละครต่างๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าให้รู้สึกสนุกสนานและเพลิดเพลิน ในระหว่างก่อนตัดสินใจซื้อขาย หรือใช้ถ้อยคำที่อ่อนน้อมน่าเอ็นดู จนผู้ที่ได้รับชมและรับฟังหลงเชื่อ โดยสภาพบรรยากาศขณะที่ถ่ายทำในตอนขาย แสดงให้เห็นถึงคอมเมนต์ตอบโต้มากมาย ที่สร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้ซื้อที่ได้หลงเข้ามาชมในขณะนั้น แต่ในขณะเดียวกันในสภาพหน้าร้านที่ดูโดยรวมแล้ว ถือว่ามีหน้าร้านที่ถือว่าเป็นร้านขายตุ๊กตาร้านใหญ่ มีลูกค้ามากมายในช่องคอมเมนต์ ทักทายกันอย่างสนุกสนานหากดูเผินๆ ถือว่ามีเครดิตในการซื้อขายค่อนข้างมั่นคงเลยทีเดียว แต่ไม่รู้ว่าเพราะพิษเศรษฐกิจ หรือเพราะเหตุผลใด จู่ๆก็มีแม่ค้ามากมายร้องทุกข์ไปยังเพจต่างๆที่พ่อค้าคนนี้ได้ทำการขายผ่านโลกออนไลน์ ทั้งหลอกขายสินค้าแบบเหมา แบบลดราคา และรับสินค้าจากร้านอื่นๆไปขายต่อ รวมไปถึงปลากรอบที่หลอกให้พ่อค้าแม่ค้าซื้อไปลองชิม แต่ไม่ทำการส่งของให้ ทั้งๆที่โอนค่าสินค้าไปแล้ว และนี่คือคลิปจากทางผู้ชมทางบ้าน บันทึกไว้ขณะบันทึกทำการประมูลตุ๊กตาที่นายเอกนามสมมุติกำลังทำการประมูลบนโลกออนไลน์อยู่ในขณะนั้น
สามร้อยยี่สิบพันชลิกาฟ้าสามร้อยยี่สิบฟ้านับสองตาชมพูสักครู่จะเบียนสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบวันวิสาครับสามร้อยห้าสิบพี่นุ้ยนับหนึ่งสามร้อยห้าสิบพี่นุ้ยนับสอง อ่ะสี่ตัวนี้ลูกค้าเห็นแล้วเนาะ อ่าไม่เปื้อนนะครับมีตัวฟ้าตัวเดียวที่เปื้อนมีตัวฟ้าตัวเดียวที่เปื้อนใส่ราคามาจ้ะใส่ราคามาเลย อันนี้นะครับผมไปสืบหามานะครับผมไปสืบหามาจากคนในวงการลูกตานะครับเขาบอกว่านะครับเขาบอกว่า หาไม่ได้แล้วนะครับหาไม่ได้แล้วนะครับ
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble I want you to hear words, you can say them back.
ส่วนในด้านความเสียหายจาก
I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
การโกงของ นายเอกนาม สมมุติ ผู้ที่ เสียหายได้แจ้ง มาร้องเรียน ไปยังเพจขายตุ๊กตาและสินค้าอื่นๆ ซึ่งรวมมูลค่าเสียหายในการโกงทั้งหมด อยู่ที่ประมาณ สี่ล้านสองแสนกว่าบาท ก่อนที่นายเอกจะหายไปจากโลกออนไลน์ในเวลาต่อมา ส่วนเรื่องราวของป้าที่อยู่ในสภาพพิการ ได้ติดต่อซื้อขายกับนายเอกมาโดยตลอด แต่ครั้งนี้ป้ารวบรวมเงินได้ประมาณ ห้าหมื่น กว่าบาท คาดหวังว่าจะเอาไปลงทุนในการซื้อขายตุ๊กตาจากร้านนายเอก เนื่องจากเคยซื้อขายกันมาแล้ว จึงโอนให้นายเอกไปเพื่อซื้อเหมา แต่นายเอกไม่ส่งสินค้า อ้างบ่ายเบี่ยงและหาเหตุผลให้ป้ารอคอยต่อไป สุดท้ายก็ยอมโอนเงินคืนให้มาเพียง สองหมื่น กว่าบาท ซึ่งไม่ครบตามจำนวนที่เคยส่งไป ทั้งยังหลอกขายปลากรอบให้อีกประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาท แต่ไม่ส่งสินค้า ทิ้งปัญหาให้คนพิการนอนติดเตียงใช้หนี้อยู่ลำพังจะไปแจ้งความก็ลำบาก ซึ่งพฤติกรรมที่นายเอกนามสมมุติทำการโกงระหว่างที่มีการซื้อขายนั้น คือหลอกให้เหยื่อซื้อสินค้าระหว่างทำการถ่ายทอดสด ทักแชทสนทนาทางข้อความ ไปจนถึงติดต่อผ่านทางโทรศัพท์ โดยเมื่อฝั่งลูกค้าโอนค่าสินค้าให้แล้ว นายเอกจะไม่ส่งสินค้าให้ หรือส่งสินค้าให้แต่ไม่ครบตามจำนวน รวมไปจนถึงไม่คืนเงินเมื่อทำการขายสินค้าไม่สำเร็จ ปราศจากความรับผิดชอบต่อลูกค้า และที่น่ากลัวที่สุดก็คือแต่งตัวหลอกล่อให้เราเพลิดเพลิน นั่งเคลิบเคลิ้มดูการถ่ายทอดสดจนจบ จะทำให้ผู้ชมที่หลงเชื่อ อยากมีส่วนร่วมในการซื้อขายสินค้าของนายเอกนั่นเอง หากใครเป็นแฟนหรือเป็นนักสะสมตุ๊กตาทั้งหลาย จงพึงระวังบุคคลดังกล่าวเอาไว้ เพราะคุณอาจจะเป็นเหยื่อรายต่อไป กับการโกงที่ไม่สนแม้กระทั่งลูกค้าที่มีสภาพพิการติดเตียง ขาดความเมตตาและความซื่อสัตย์ในการประกอบอาชีพ จนนำมาซึ่งความเดือดร้อนแก่ผู้อื่น จึงฝากเตือนภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ